ไอ้ยะไอ้ยะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจเร่งด่วนนะคะ ที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ทำนะคะ ให้ได้ รอดไหมเนี่ย บนต้นกระท้อนนะคะ ขนาด ก็ถือว่าใหญ่ ที่มีความสูงจากพื้นประมาณ 6 เมตรเห็นจะได้นะคะ ตอนนี้ดิฉันก็มาถึง จุดของเป้าหมายปลายทางของภารกิจ <laughs> นะคะ มาถึงจุดมุ่งหมายปลายทางของภารกิจในคลิปนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือเราจะมาเก็บรังผึ้งด้านหลังกันนะคะ มันเป็นรังของผึ้ง รังของผึ้งที่มันทิ้งรังไปแล้วนะคะ อันนี้ทิ้งไปได้2 วันแล้วนะ เมื่อ2 วันที่ผ่านมาน่าจะเป็นเมื่อวันอาทิตย์ ปลายเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนพอดี ก็แหงนขึ้นมาดูนะคะ ปรากฏว่า เฮ้ย รังผึ้งสีมันเปลี่ยนไป เพราะตามปกติเนี่ย บริเวณรังผึ้งที่เป็นรูอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวผึ้งเนี่ย เกาะอยู่เต็มไปหมดเลย จริงๆไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้ แต่ว่าลองหาข้อมูลแล้วก็ลองถามกับพี่ที่มีความรู้เรื่องนี้ดู ก็ คิดว่าจะมาเก็บมันลงไปนะ <laughs> แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าแค่ช่วง2 วันนะคะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับรังผึ้งรังนี้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคืออะไร ดูกันชัดๆเลยนะ มาวัดขนาดกันดิฉันไม่ได้พกไม้บรรทัดขึ้นมาด้วยนะคะ มันจะเกะกะ เดี๋ยวจะเทียบเอาจากขนาดของคืบของมือ จะ วัดส่วนที่ กว้างที่สุดของรังผึ้งนี้อ่ะ จาก ก้านของกระท้อนนะคะ1 คืบ 2 คืบ ประมาณ2 คืบครึ่ง 2 คืบครึ่งนะคะ ส่วนที่ยาวที่สุดน่าจะประมาณ2 คืบครึ่ง แล้วก็ส่วนที่กว้างที่สุดประมาณ2 คืบครึ่ง ด้านยาว ส่วนที่ติดกับโคน1 2 3 4อ่ะตีซะประมาณ4 คืบครึ่งนะคะดิฉันไปไม่ถึง โอ้โห นี่มันรังผึ้งแท้ๆเลยเหรอเนี่ย มันเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มาสัมผัสใกล้ชิดแบบนี้ ซึ่ง ตอนนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว นะคะ เป็นรังเปล่าๆเอาละค่ะ ตอนนี้ดิฉันได้จุดตั้งกล้องที่เป็นถังที่มั่นแล้วนะคะ ก็คือเสียบไว้กับกิ่งของต้นกระท้อนค่ะ เพื่อที่จะใช้มือสองมือได้ถนัดในการที่จะ เลาะเอารังผึ้งออกมานะคะ แล้วก็จะได้ จับมีดได้ด้วย แล้วก็จับกิ่งไม้ กันหล่นได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ ถือว่ามันเป็นตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ที่ขาของดิฉันเนี่ยมี ที่วางเท้าในตำแหน่งที่ความสูงพอดีกันเลย เอาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้มีดแล้วใช้มือบีออก อ๋อ ถ้าใช้มือบีออกนะคะ ไอ้ตรงรูรังตรงนี้มันจะเละเหมือนเทียนมันเละอะค่ะ เพราะฉะนั้นใช้มีดดีกว่า รังมันจะได้ยังคงสภาพที่ สวยงามอยู่ โอ้ย มันก็ มีความไม่ถนัดนิดหน่อย เมื่อวานได้ถามกับพี่วิบูลย์นะคะ ซึ่งเป็นพี่ที่เขา เลี้ยงผึ้งธรรมชาติอยู่ที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นพี่ในเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินะคะ ก็ก่อนที่จะขึ้นมาถามเขาด้วยความสงสัยว่า มันจะยังมีผึ้งตัวของผึ้งอยู่ไหม หรือว่าตัวผึ้งมันจะกลับมาที่รังอีกหรือเปล่านะคะ ก็ได้คำตอบว่า มันก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่มันไป
อีกนิดเดียว
ทีนี้ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเกิด ดิฉันเลาะเรียบร้อยแล้วเนี่ยดิฉันจะเอาเขาลงไปยังไงโดยที่ ไม่ทำให้เขา แบบว่า เสียหาย โอ้ยอยาก โอ้ยอยากเกิด ที่เขาบอกให้เว้นไว้สักหน่อยนึง เพราะฉะนั้นดิฉัน จะตัดแค่ตรงนี้แล้วกัน ครึ่งหนึ่ง โอ้โห มันดังซวบเหมือนเรา ผ่าเค้กเลยอ่ะ เหมือนตัดเค้กอ่ะ เหมือนตัดเค้กอ่ะ โอ้ย มันได้ฟิลที่มันแบบว่า โอ้ย มันฟิน มันบอกไม่ถูกจริง ไม่กลัวตกต้นไม้เลยหรือไงเนี่ย กล้องตกไม่กลัว ตัวเองตกก็ไม่กลัว ไม่กลัวอะไร ไม่กลัว กลัวผึ้งต่อย ไอ้ยะ ไอ้ยะ ได้แล้ว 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 โอ้โห ตกใจจริงนะเนี่ย ได้แล้วค่ะ ฉันได้มาแล้ว ได้รังผึ้งมาแล้ว จะมีผึ้งมาไหม มีแต่แมงวันทอง
ตอนนี้รังผึ้ง วางอยู่บนกิ่งกระท้อนตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะตั้งกล้องไว้ที่บนสุ่มไก่ด้านล่างนี้ แล้วก็จะเก็บภาพขณะที่จะเอารังผึ้งลงมาค่ะ
เดี๋ยวมา
ได้มาแล้วค่ะ เย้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 